助けてあげるからありがたく思うのね。
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BlackClover M นะครับสำหรับคอนเทนต์ปั้นไงดีในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันสำหรับตัวโนเอลซิวานะครับซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยนะครับเป็นชุดว่ายน้ำนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัว top meta เลยนะครับผมในตอนนี้เก่งทั้งเรื่องการทำ damage นะครับผมการเปิดโล่หรือว่าแม้กระทั่ง heal ได้ด้วยนะครับผมคือแบบเก่งทุกเรื่องนะครับตัวนี้นี่คือบอกเลยว่าทุกคนควรมีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าปั้นยังไงดีนะครับสำหรับตรงนี้นะคอนเทนต์วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของเรื่องการทำของสวมใส่นะครับผมการอัพ skill แล้วก็พวกพรสวรรค์ต่างๆนะครับว่าเราควรจะอัพยังไงดีนะขั้นตอนเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ skill ของโนเอลกันก่อนดีกว่านะครับ น้องโนเอลนะครับผมมี skill ที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับมาเริ่มกันที่โจมตีปกติกันก่อนดีกว่านะครับโจมตีปกติของโนเอลเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับแต่ว่ามันจะเป็น skill โจมตีหมู่ที่แรงมากในกรณีที่เพื่อนๆมีโล่นะครับข้อแม้ของเขาคือถ้าเกิดเพื่อนๆมีโล่นะครับมี barrier ธรรมดาก็จะเสริมพลังอาวุธขั้นที่1นะครับเสริมพลังอาวุธขั้นที่1คือเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 30% ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีโล่ที่ชื่อว่าพรแห่งวารีตรงนี้จะเพิ่ม boost เป็นเลเวล2นะครับจะเพิ่ม 40% นะครับ skill จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ค่อนข้างจะ โอเคนะครับผม skill หมู่นะครับโอเคทีนี้มาดู skill ทีเด็ดของโนเอลกันดีกว่านะครับคือ skill 2 skill 2ทำอะไรได้ skill 2เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำให้เราสามารถเสกโล่ให้ตัวเองได้แล้วก็ให้เพื่อนๆรอบข้างด้วยนะครับเราจะมี2โล่ด้วยกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมว่า skill แรกจะขึ้นอยู่ที่พรแห่งวารีกับ barrier เห็นไหม skill นี้ก็จะเป็นการเสกโล่พรแห่งวารีแล้วก็ barrier ด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยเนาะเพราะว่ากดทีเดียวเนี่ยได้ถึง2โล่เลยนะครับความแรงของโล่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีเวทของตัวโนเอลนะครับหมายความว่าตัวโนเอลเนี่ยจำเป็นจะต้องทำ MATK ให้สูงเพื่อทำให้โล่เนี่ยหนา น้องก็จะมีการ buff เพิ่มความเสียหายที่ชนะทางอีก 10% ให้กับพันธมิตรนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าสีเพื่อนๆเนี่ยชนะเพื่อนๆก็จะสามารถทำ damage ได้สูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าการชนะสีเนี่ยปกติแล้วเห็นไหมถ้าชนะสีเนี่ยเราจะเพิ่มความเสียหายที่ทำขึ้น 20% แต่ว่าถ้าเกิดโนเอลกด skill นี้นะครับเพื่อนๆก็จะชนะทางถึง 30% นะครับก็จะโอเคมากเลยนะฮะจะเป็นยังไงนะครับลองกดดูนะครับ นี่คือการเสกโล่เห็นไหมครับว่าโล่มันสามารถซ้อนได้นะครับจะมีโล่ที่เป็น barrier แล้วก็โล่พรแห่งวารีเลยแต่ว่าพรแห่งวารีเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวตรงที่พรแห่งวารีจะสามารถทำให้ตัวโนเอลเนี่ยโต้กลับได้เมื่อได้รับความเสียหายนะครับใครที่แบบต้องการเล่นโนเอลสายเคาน์เตอร์นะฮะเพราะว่าเคาน์เตอร์ทีนึงเป็นหมู่ <laughs> โคตรดีเลยนะครับทีนี้มาดู Ultimate Skill กันบ้างดีกว่านะครับ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับเป็น skill โจมตีนะ พร้อมกับ buff โจมตีเวทเลเวล2โจมตีเวทเลเวล2เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นอีก 55% ครับผมน้องเนี่ยจะเพิ่มโจมตีเวทเป็นเวลา2 turn นะครับ นี่น้องก็จะ buff ก่อนแล้วก็ทำการโจมตีนะฮะ นี่เห็นไหมโจมตีหมู่นะครับ skill แรกก็เป็น skill หมู่ skill ulti ก็เป็นหมู่นะฮะโคตรดีเลยนะครับนี่สำหรับ skill ของโนเอลจะมีประมาณนี้นะฮะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมการอัพ skill เนี่ยเราควรจะอัพ skill ไหนก่อนนะครับจริงๆแล้วผมแนะนำว่าทุก skill ของโนเอลเนี่ยจำเป็นจะต้องอัพเต็มเลยนะเพราะว่าโนเอลเนี่ย ตัวเราสามารถใช้โนเอลได้ยัน end game นะครับตอนนี้เนี่ยเอาตรงๆว่าเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังใช้ตัวนี้ในการเล่นทั้งคอนเทนต์ PVE และก็ PVP อยู่เลยนะครับถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยอัพเต็มหมดเลยแต่ว่า skill ที่อยากให้เต็มเป็นอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น skill 2เพราะว่าจะได้รับทั้ง barrier และก็พรแห่งวารีเนี่ยเยอะขึ้นอีก 20% เนี่ยต่อ1เลเวลนะถ้าเกิดว่า level up level 5เนี่ยอย่างละ 40% เลยนะครับนี่คือดีมากๆเลยนะคือโล่เราหนาขึ้นนะครับ skill นี้นำก่อนเลยนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็เต็มก่อนเลย ถัดมาเนี่ยจะเป็น skill Ultimate Skill ก็แรงเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะ skill 1ก็พลาดไม่ได้ครับต้องอัพเพราะว่ามันจะเคาน์เตอร์แรงขึ้นด้วยนะครับผมทั้งหมดเนี่ยให้ priority คือ skill 2เต็มก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เล่นสายเคาน์เตอร์อาจจะมาอัพ skill 1นำก่อนก็ได้แล้วก็ skill Ultimate นะครับเพราะ Ultimate เนี่ยแรงมากเลยนะครับผมสำหรับตัวโนเอลนะ ส่วนหน้า skill เนี่ยใครที่ไม่มีประจำตัวนะครับผมของโนเอลเองเพราะว่าประจำตัวของโนเอลเองเนี่ยถามว่าดีไหมดีครับผมแต่ว่าบางคนก็เปิดไม่ได้หรือไม่ได้หากันก็ไม่เป็นไรนะครับก็เราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี 2% ก็จะทำให้ตัวโนเอลเนี่ยสร้างโล่ได้หนาขึ้นแล้วก็โจมตีก็แรงขึ้นอีก อันนี้นี่คือแบบใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆนะครับ ใช้ได้เลยนะ อันนี้นะ ไม่ต้องซีเรียสกับตัวประจำตัวก็ได้ เพราะประจำตัวเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำการ heal จาก skill 2 ได้ด้วยนะครับ ใครที่แบบไม่อยาก heal แล้ว อยากอัด damage แล้วก็อยากได้โล่หนาขึ้นแบบแรงๆไปเลยนะครับ ก็อัด skill แบบนี้เลยก็ได้นะครับผม ทีนี้มาดูการใส่อุปกรณ์ของโนเอลก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับโนเอลตัวนี้เนี่ยMATK อยู่ที่ 31,000 นะครับผม Defense อยู่ที่ 6,000 HP อยู่ที่ 50,000 นะครับจะเน้นแบบว่า MATK มากเป็นพิเศษแล้วก็ crit rate เนี่ยสูงเลยทีเดียวนะครับ 36% นะฮะทีนี้มาดูของสวมใส่ดีกว่านะครับสำหรับโนเอลแล้วเนี่ยเราจะใส่ของสวมใส่แบบไหนดีนะฮะ แนะนำว่าให้ทำเป็น MATK ทั้งตัวเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าหาเป็นเซตไม่ได้ ก็ใส่แยกแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าความแรงของโล่แล้วก็ความแรงของการโจมตีเนี่ยขึ้นอยู่กับ MATK เป็นหลักเลยนะครับเน้น MATK เยอะๆไปเลย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมค่า Defense ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าสมมติเพื่อนๆ MATK หนาก็จริงแต่ Defense น้อยอย่างเงี้ยโล่ก็แตกเร็วนะครับ ก็อาจจะต้อง balance นะครับผม MATK เนี่ยให้ประมาณสัก 30,000 ขึ้นไปนะครับ Defense เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณสัก 10,000นะครับผมประมาณนั้นนะอาจจะเฉลี่ยกันนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็จะเน้น MATK เยอะเป็นพิเศษเห็นไหมสังเกตว่าออฟรองเนี่ย Substat จะมีเป็น MATK เปอร์เซ็นต์ด้วยนี่คือจะดีมากเลยเนาะแล้วก็ MATK เป็น flat นี่ก็โอเค อย่าลืมค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage ด้วยนะครับ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน นี่ crit damage นะครับ แล้วก็ MATK นี่สวยมากเลยนะฮะ นี่ crit dam นะครับ MATK เปอร์เซ็นต์อีกแล้ว ชิ้นนี้ crit rate 14% นะครับ เยอะมากนะ crit dam 3% MATK เปอร์เซ็นต์อีกแล้วครับ ชิ้นนี้ crit rate อีกแล้วนะครับ เห็นไหม ก็สามารถบิวแบบนี้ได้เลยนะ crit rate ควรจะประมาณสัก 40% ขึ้นไปนะ30-40% เนี่ยพอสวยแล้วนะครับผมมันก็พอติดบ้างแล้ว ส่วน crit dam นี้คืออัดให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เลยเนาะเพราะว่าเวลาเคาน์เตอร์แต่ละทีเนี่ยถ้าเล่นสายเคาน์เตอร์เนี่ยเขาจะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเซตของโนเอลเนี่ยตอนนี้ที่แนะนำเนี่ยผมมองว่าควรจะเล่นเป็นเซตนี้เลยนะครับผม2เซตที่เพิ่มพลังโจมตี 7% ตรงนี้นะแล้วก็เวทอีก 7% นะฮะ อีกเซตหนึ่งอ่ะเราอาจจะมองเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับผมเซตป้องกัน เพราะว่าตรงนี้จะได้ป้องกันเพิ่มอีก 30% นี่เยอะมากเลยนะครับแต่ตรงนี้มันจะแสดงผลข้างในตอนสู้นะฮะตรงนี้ก็มีผลเหมือนกันถ้าเป็นไปได้ก็หา2เซตนี้นะครับมาใส่ถามว่าเซต speed จำเป็นไหมเดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาดึง turn โนเอลก็ได้นะครับ อีกเซตหนึ่งอ่ะคุณอาจจะใส่เป็นเซต crit dam ก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นเซตเจาะเกราะนะเพราะว่าเซต crit dam เนี่ยก็เพิ่ม damage ให้โนเอลได้เยอะเหมือนกันนะครับเซตเจาะเกราะก็น่าสนใจนะครับจะได้เจาะเกราะอีก7นะฮะตรงนี้ก็หามาใส่ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสมมุติยังไม่ไหวก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเซตก็เล่นได้แล้วนะครับสำหรับการเสริมแกร่งหรือว่าการอัพดาวของโนเอลเนี่ยเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ตอนดาว2นะครับผม เวลาเริ่มต้น wave เนี่ยจะมี barrier 10% ของพลังชีวิตสูงสุดนะฮะเป็นเวลา2 turn นะครับผม ส่วนดาว 5 นะครับ ส่วนดาว 5 เนี่ยจะได้นะครับพรแห่งวารี 15% นะครับของเลือดสูงสุด2 turn ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสกโล่คือเริ่ม wave มาก็สามารถมีโล่ 15% ของเลือดได้เลยนะที่ดาว 5 นะครับตรงนี้ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะ แล้วนอกจากที่จะมี passive ตรงนี้แล้วเนี่ย stat ก็จะดีกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับในการอัพ5ดาว เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆนะครับในการอัพ5ดาวเพราะว่าเราได้ใช้หลาย content มากๆนะครับ PVE PVP ใช้หมดเลยนะปัจจุบันก็ยังใช้กันเลยนะครับโนเอลเนี่ย ยาวๆครับผมปั้นมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับทีนี้มาดูกันที่พรสวรรค์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับพรสวรรค์เนี่ยแนะนำให้ปลดทุกช่องนะครับปลดทุกช่องไปเลยเพื่อใส่หินศิลาเวทนะครับหินศิลาเวทที่แนะนำเนี่ยจะมี2แบบนะครับอย่างแรกเลยจะใส่เป็น MDK แบบนี้เลยนะครับเพื่อทำให้เราโจมตีแรงขึ้นโล่ก็หนาขึ้นด้วยหรืออีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่เป็น crit dam ก็ได้นะครับอันนั้นก็จะทำให้เรา damage ดีกว่าเดิมด้วยนะฮะแต่จริงๆผมว่าใส่เป็น MATK เปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าไม่ได้ได้แค่ damage อย่างเดียวจะได้ส่วนโล่ด้วยนะครับแบบนี้โอเคมากกว่านะในส่วนของ rune โจมตีนะครับผมจะใส่เป็น rune โจมตีเวท 7% ตรงนี้นะครับผมอีกช่องหนึ่งเราจะใส่เป็นเพิ่มอัตรา crit 2.5% เมื่อเริ่มต้น wave นะครับตรงนี้มัน stack ได้ถึง 12% นะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ ก็ ไม่ควรจะพลาดนะสำหรับ rune ตรงนี้ทีนี้เรามาดูที่สายป้องกันบ้างดีกว่านะครับสายป้องกันอ่ะจริงๆ rune ที่แนะนำก็จะเป็น rune นี้แหละครับ defense เนาะเพราะว่าการที่เพื่อนๆ defense เยอะก็จะทำให้โล่ของเพื่อนเนี่ยแตกได้ช้าลงด้วยนะครับผมตรงนี้ก็สำคัญกับโนเอลด้วยนะฮะการเวลามีตัวมาล้วงนะโนเอลยังไม่ทันได้เสกโล่เลยตายก่อนนะครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน สำหรับตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เน้นเรื่องพลังป้องกันนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันจะเสริมให้โนเอลเนี่ยยืนได้นานขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอีกช่องนึงอ่ะก็ป้องกันเหมือนกันนะแล้วก็ต้าน critical บวก 2% เมื่อเริ่มต้น wave ตรงนี้ stack ได้5 stack เนี่ยพลังป้องกันเพิ่มอีก 20% ต้าน cri เพิ่มอีก 10% ครับอันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับช่องนี้นะทีนี้มาดูหินอีกช่องกันบ้างนะครับจริงๆหินสีเขียวเนี่ยถ้าเป็นไปได้แนะนำให้หาหิน speed มานะเพราะว่าการที่โนเอล speed สูงก็จะสามารถเสกโล่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเสกโล่ก่อนที่ตัวเองจะตายนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเราโดนเก็บก่อนนี่จะเสกโล่นั้นไม่เอานะครับตรงนี้ก็หาหิน speed มาใช้ก็ได้นะครับก็อันนี้ก็แนะนำเป็นอันนี้เลยนะครับผมช่องนี้เนี่ยจะมีโอกาส 20% จะทำให้ลด cooldown skill 2 ลง 1 turn นะครับผมตรงนี้นะก็จะมีประโยชน์ทำให้เราเสกโล่ได้บ่อยขึ้นนะฮะตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงอีกช่องนึงเนี่ยเราจะเน้นเจาะเกราะ 5% ตรงนี้นะความแม่นยำอีก 5% ก็มีประโยชน์นะครับจะตามนี้เลยนะสำหรับโนเอลนะครับส่วนการเซต auto skill เนี่ยเราจะเริ่มโดยการเสกโล่ก่อนนะครับผมแล้วค่อย ulti นะเราจะเล่นกันประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบสู้กับแก๊ง speed นะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นแก๊ง speed ทีม comp เก่านะว่าเราจะรับมือไหวไหมนะถ้าเอาโนเอลไปนะครับ ทีม speed comp เก่าเนี่ยบอกเลยว่าโหดร้ายมากๆนะครับวอลทอสเนี่ยเป็นการ boost speed คนแรกแล้วก็ตัวฟินลันต่อหลังจากนั้น2คนนี้จะเป็น skill damage หมู่ทั้งคู่นะลองดูว่า comp นี้จะรับไหวไหมนะเป็น comp โนเอล comp นี้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนี่นะครับผมเขาปิดเราไม่ตายเนี่ยหมายความว่าเราก็จะสามารถชุบโนเอลมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะชุบโนเอลขึ้นมานะครับ ออก skill ไปเลยนะครับ เขาปิดเราไม่ตายนี่เขาตายเองแน่นอนนะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เดี๋ยวโนเอลจะทำการเสกโล่นะครับผมเสกโล่ก่อนเลยนะอย่าลืมนะครับผมถ้าไม่มีโล่เนี่ยถ้ามีโล่เนี่ยเราจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับโล่ 58,000 นะครับโล่โคตรหนา 58,000 ทั้งคู่เลยเห็นไหมมี counter attack ด้วยนะครับยังไงทีมนี้ก็แพ้นะครับถ้าเกิดว่าสมมุติมีโมซ่าเราไม่ตายแล้วก็ชุบโนเอลเรามาได้นะครับโนเอลเราเคาน์เตอร์แบบขี้แตกมากนะฮะ 58,000 คูณ 2 โล่เท่าไหร่ครับแสนกว่านะครับใครมันจะตีแตกครับโล่แสนกว่าทีนี้ก็ทำการฮิวมาได้เลยนะครับผม นี่ ทีนี้ใครจะเก็บเราได้แล้วไม่มีทางครับ <laughs> comp นี้จะเป็น comp ที่แบบต้านแบบว่าทีมเขียวได้ดีค่อนข้างดีมากนะครับทีนี้ ulti ไปเลยนะครับ แรงมากครับ <laughs> บอกเลย comp นี้คือเป็น comp ที่แบบว่าต้าน meta เขียวมากๆนะฮะ นะครับ แนะนำเลยนะครับผมสำหรับโนเอล ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณกัจจังนะครับผมที่ให้ยืม ID มาให้เรารีวิวกันในวันนี้นะครับผมเพราะเอาจริงตอนนี้ผมยังเปิดโนเอลไม่ได้เลยครับ200 กว่าโลแล้วครับเกือบ300 โลแล้วฮะตอนนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่มารับชมกันจนจบนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย